การทำ INNER COLOR นะคะ ทางร้านจะใช้เทคนิคในการแบ่งผมเพื่อซ่อนช่อผมค่ะ และใช้วิธีเลือกในการจับคู่สีผมให้ดูแตกต่างกัน ก็จะสามารถทำให้ช่วยสร้างมิติให้กับเส้นผมได้ค่ะ ส่วนวิธีดูแลนะคะ หลังจากที่เราทำ INNER COLOR แล้วเนี่ย แนะนำให้หมักทรีทเมนต์เป็นประจำค่ะ เพราะว่าการทำ INNER COLOR เนี่ย ทางร้านจะต้องฟอกผมบางส่วน ส่วน INNER COLOR ค่ะ สามารถทำได้ทุกสภาพเส้นผมเลยค่ะ คือตอนนี้เป็นเทรนด์ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะ